ก่อนจะลงเขานะครับพี่เอกนะครับได้แวะไปสักการะกู่เขากระโดง ในกู่นี้นะครับก็จะเป็นที่เก็บนะครับชิ้นส่วนนะครับของปราสาทหินที่มีอายุเป็นพันๆปีเลยนะครับแล้วก็ยังมีรอยพระพุทธบาทจำลองอยู่ด้านในให้เราได้กราบไหว้ด้วย แป้งดูสิ ตอนนี้เราอยู่ที่นี่ใช่ปะอาถ่ายมา ทุกคนพร้อมใจกันจิ้ม
เออจริงเหรอ
มันต้องผ่านการจิ้มมากี่ปีมันถึงจะเป็นรูได้ขนาดนี้นะ บอบช้ำมากนะ เราก็
ที่ทุกคนเลือก
เออจุดที่คนเลือก ดูสิ เราอยู่ตรงนี้เนี่ยเห็นไหมจริงๆบุรีรัมย์มีที่เที่ยวเยอะเยอะมากๆเลยแต่ว่าอ่ะดูดีอีไอโฟนก็ไฟเอง เราก็จะไปอีกหลายๆที่ในนี้นะแต่อาจจะไม่ได้ไปครบทุกที่ก็เผื่อให้เพื่อนๆอ่ะไปเองบ้าง <laughs> แต่ว่าอยากให้มามามาดูบุรีรัมย์นะว่าเป็นเมืองเมืองที่ค่อนข้าง ที่ว่าแปลกตานะวัดก็แปลกตาแล้วเหมือนไม่ได้อยู่เมืองไทยอ่ะถ้ามองจริงมันเหมือนอยู่เขมร อะไรเงี้ยวัฒนธรรมเขาแบบค่อนข้างจะมาทางขอมมันคือของเราเมื่อก่อนแหละแต่แค่โดน แย่งชิงกันในช่วงที่ ฝรั่งหัวทองมาแย่งกัน
ไม่ได้เป็นพวกเราแบ่งกันเองด้วยนะ
ใช่คือโดนโดนแบ่งแยกโดยชาวบ้านด้วยนะ
ใช่
ที่ เราไม่รู้จักด้วย สงครามแย่งดินแดนซึ่งการแบ่งดินแดนหรือการแย่งชิงสงครามกันเนี่ยมันมีกันมาตั้งแต่สมัยก่อน มีอะไรทำอีกอะเป็นการสู้กันเพื่อขยายดินแดนเพื่อแย่งชิงทรัพยากรมันก็จะ ถึงเวลาที่ยังไม่ได้เป็นประเทศใช่ไหมแต่ละแคว้นล้านนาอยุธยาต้องไปตีล้านนาไปตีที่สมมตินะให้มันเป็นอาณาจักรเดียวกัน
ใครขามาได้
พอถึงจุดหนึ่งคือ จริงๆเอ่อรับบรรพบุรุษของไทยอ่ะเก่งนะรบก็เก่งทูตก็เก่ง เลยดำรงซึ่งขวานไว้ได้ขนาดเนี้ยถูกปะแล้วแล้วประเด็นคือเลือก location ดีมากด้วยซ้ายขวาช่างแม่งมันเอาตรงกลางไว้ วันนี้คือเป็นแบบ เป็น hub สำคัญของโลกใบนี้ก็จะมีโครงการมากมายรถไฟฟ้าอะไรนะเข้าเรื่องอีกแล้วไปดีกว่า <laughs> ก็เลยบอกว่าจงภูมิใจในความเป็นไทย เขมรน่ะก็คือเพื่อนเราแหละเขาแค่ลำบากกว่าเรา ดิ้นรนอยากจะเป็นเราแค่นั้นเองมองให้เป็นธรรมะให้เขาสงสารเขาเอ็นดูเขาอะไรเงี้ยบางทีเราก็ มันคือเพื่อนร่วมโลกเนาะก็ต้องมีเอมพัตตีอ่ะเห็นอกเห็นใจกันก็เห็นใจนะเพราะว่าถ้าเอาความจริงมาคุยกันอ่ะคือเขาก็น่าสงสารในทุกๆมิติเลย เราก็เริ่มน่าสงสารเพราะเราเริ่มหิวแล้วอ่ะ เจอกัน เอาไปด้วยกันสิ <laughs> ตะกี้เกิดเรื่องนิดนึงนะฮะก่อนจะกลับขึ้นรถเมื่อสักครู่นี้นะครับเฮียแป้งเกิดเรื่องนิดนึงก็คือไมค์ฮะไมค์ที่ต้องใช้กันตลอดทริปเนี้ยหาย หายไปแล้วเราไม่สามารถจะทำงานต่อได้นะครับก็แบบให้ชาวบ้านให้เจ้าหน้าที่ช่วยหากันสักพักหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอนะครับจนแบบอ่ะฉันถอดใจแล้วแต่ว่าพี่ๆ